โอ้โหวันนี้ครับมาดูทีมชาติไทยโคตร top form ครับถล่มทุกชนิดแหละครับตอนนี้ต้องบอกว่าชนะน็อกไปเลยครับเบสบอลตีโคตรมันแหละครับโอ้โหดูหวดเลยครับใส่แบบเต็มแรงแล้ววิ่งเลยครับโอ้โห ได้แต้มแบบทิ้งขาดเลยอ่ะคือใครดูเบสบอลนี่บอกได้เลยครับว่าไทยถล่มมาสองนัดแล้วเนี่ยครับสิบหกศูนย์ สิบสองศูนย์นี่โอ้โหดูดิฮะตีเสร็จแล้วก็วิ่งจ้ำอ้าวแล้วครับโอ้ยทันไหมทันไหมโอ้โหเดือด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 ครับตรงนี้ต้องบอกว่าอ้าวลองไปดูอยู่คลองหกนะแต่อีกหนึ่งกีฬาครับควบครับฮีกรอบฮีกรอบเลยครับแบบนี้ครับโอ้โห โปโลม้าครับขี่ม้าโปโลแล้วยังไงคุณต๊อบไอวัฒน์ศรีวัฒนประภาซัดเรียบร้อยครับโอ้โหต้องบอกว่าฟอร์มร้อนแรงมากนะคุณต๊อบซัดสามนะครับบอกได้เลยครับว่าซัดสามครับยิงอย่างโหดครับเดี๋ยวดูครับโอ้โหโอ้โหมาอีกแล้วต้องบอกว่าตีม้าตีตีบอลครับไม่ใช่ตีม้าตีบอลครับเดี๋ยวดูมันมันขนาดไหนแล้วใครจะหวดได้ทีมชาติไทยเอาชนะฟิลิปปินส์ไปได้ครับสุดท้ายนั่นเองเดี๋ยวมาติดตามตรงนี้นะครับรวมไปถึงฟุตบอลที่บอกว่าพลิกล็อกโคตรโคตรละครับอ่ะจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาติดตามกันได้ก็เรียกได้ว่าโด่งดังไปทั้งอาเซียนเลยนะครับตอนนี้ครับสำหรับติมอร์ครับหลังจากสร้างสรรค์ผลงานนะครับในการถล่มสิงคโปร์ไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับโอ้โหหลายคนนี่ไม่อาจจะเชื่อนะแต่ว่าเกิดขึ้นจริงนะครับทางด้านของติมอร์ครับฟุตบอลชายเนี่ยแหละในซีเกมครับเอาชนะทางสิงคโปร์ไปสามประตูต่อหนึ่งแบบนั้นเลยทั้งๆที่โดนนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ ด้วยนะแต่มายิงสามลูกรวดเลยนะครับจากคานาวาโร่คอเรอาแล้วก็กาก้าครับโอ้โหดูชื่อแต่ละคนนี่ต้องยอมรับเลยครับว่าสุดๆไปเลยนะครับแต่ว่าก็ลองไปเช็คดูแล้วนะครับว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรกันขึ้นเนี่ยกับการแข่งขันในครั้งนี้ทำไมสิงคโปร์ถึงโดนยิงยับขนาดนี้เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยชุดทีมชาติสิงคโปร์ในรุ่นนี้เนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ส่งมาแข่งขันในชนิดที่ว่าแบบโอ้โหเต็มรุ่นซะขนาดนั้นเนี่ยนะครับแต่ไม่ว่าด้วยเหตุผลใดก็ตามนะครับพอลองเข้าไปเช็คแล้วเนี่ยก็เป็นเด็กๆที่อายุประมาณสักสิบเจ็ดนะครับหลายคนมากๆเลยนะครับต้องบอกว่าสิบเจ็ดเนี่ยมีถึงประมาณสักห้า หก เจ็ดคนเลยนะในทีมชาติสิงคโปร์เนี่ยมันแบกอายุเยอะไงถึง ห้าหก ปีนะครับแล้วสิบเจ็ดไม่เท่าไหร่นะครับสิบเก้ายังมาอีกเพียบนะครับโอ้โหสิบเก้านี่มีให้เห็นเยอะเลยนะครับสิบเก้า ยี่สิบ สิบเจ็ดเนี่ยคือเด็กทั้งนั้นเรียกได้ว่าไม่เต็มรุ่นจริงๆนะครับสำหรับทีมชาติสิงคโปร์ในชุดนี้แต่ว่ามันก็ไม่ไม่ใช่ข้ออ้างใดๆนะครับซึ่งจากผลการแข่งขันคู่ของติมอร์เนี่ยทำให้ไทยเนี่ยจะเข้ารอบได้ง่ายขึ้นแบบสุดๆไปเลยนั่นเองนะครับเพราะว่ากฎและกติกาเนี่ยก็นับลูกได้เสียอยู่แล้วไงฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนเนี้ยถ้าหากว่าดูกันตรงนี้เลยนะครับตารางคะแนนไทยบวกห้าติมอร์ลบสามเงี้ยโอ้โหแล้วแข่งครบแล้วคือไทยต้องแพ้สิงคโปร์กี่ลูกอ่ะคือแบบหื พูดยากเลยนะฮะคือแบบนี้ต้องบอกว่าทีมชาติไทยของเรานี่โอ้ลอยลำแล้วนะครับสามแต้มสบายๆยังไม่ต้องลงแข่งอีกนัดนี่ก็แทบจะเข้ารอบแล้วเลยนะครับต้องบอกว่าตรงนี้เนี่ยไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นเลยพอผลการแข่งขันเนี่ยออกมาแบบพลิกล็อกขนาดนี้นะครับถ้าใครไม่เห็นก็คิดว่าพลิกล็อกแน่นอนนะครับขณะที่ทางด้านของมาเลเซียก็ชนะลาวไปสี่ประตูต่อหนึ่งนะถึงแม้ว่าจะไม่ได้ตัวหลักมาแต่เขาคงคำนวณแล้วแหละว่าพอเพียงนะครับ สายของมาเลเนี่ยพลิกขึ้นแซงนะครับเวียดนามตอนนี้บวกสามนะเดี๋ยวนัดสุดท้ายเสมอไปนี่มาเล happy เลยแบบนี้นะลูกได้เสียดีกว่านะครับแต่ก็ต้องมาดูไงว่าวัดกันว่าใครจะเข้ารอบหรือว่าตกรอบกันแน่นะครับแล้วก็ทีมที่ได้อันดับที่หนึ่งเนี่ยก็จะไขว้ไปเจอกับอีกสายนะแล้วก็จะมีทีมอันดับสองที่ดีที่สุดเนี่ยเข้ารอบมาด้วยนะครับก็รวมเป็นสี่ทีมนะก็ไขว้กันเนี่ยอยู่ในนี้แหละแต่ถ้าดูจากคอมเมนต์เนี่ยโด่งดังอยู่นะอาเซียนชื่นชมนะครับไม่ว่าจะเป็นไทยหรือว่าเวียดนามหรือว่ามาเลใครก็แล้วแต่เนี่ยก็ชมติมอร์นะว่าพัฒนาขึ้นนะครับเหลือเชื่อสุดยอดเลยนะคนไทยก็ไปชมนะครับสิงคโปร์ทีมของเขาเนี่ยอายุน้อยมากนะอย่างกัปตันเนี่ยสิบเจ็ดเองมั้งทัวร์นาเมนต์นี้ก็ไม่ได้บังคับให้เอาผู้เล่นอายุน้อยมานะครับอ่าสุดท้ายแล้วก็อยู่ที่ทีมเนี่ยจะเตรียมตัวยังไงแล้วก็ไม่ได้มีข้ออ้างด้วยแต่แน่นอนแหละว่าถ้าไม่พร้อมก็แพ้ไปเนาะเออแล้วก็บางท่านก็บอกว่ายินดีด้วยติมอร์จากสิงคโปร์อ่าสิงคโปร์ก็รู้ตัวดีว่าสู้ไม่ได้นะด้วยอายุอานามแล้วก็วันนี้แพ้จริงๆนะครับยินดีด้วยครับติมอร์จากพม่าเงี้ยโอ้หลายชาติเข้ามาชมเลยนะเพราะว่าไม่ใช่ว่าติมอร์จะชนะง่ายๆนะเออยุคนี้ติมอร์ชนะสิงคโปร์นะครับสิงคโปร์ don't want to play this SEA Game หรือเปล่านะเออหรือบอกว่าติมอร์ not เอ่ออาจจะไม่ใช่ไม่ธรรมดาเออบอกว่าติมอร์ไม่ธรรมดานะขอให้พัฒนาต่อเนื่องขึ้นไปสู้ๆติมอร์นี่ไงโอ้โหเหลือเชื่อนะเพราะว่าดึงนักเตะที่อยู่ในยุโรปหรือว่านักเตะที่เล่นในต่างแดนมาเนี่ยก็น่าจะช่วยได้เยอะสำหรับติมอร์นะครับซึ่งหลายๆคนก็บอกว่าอย่ามองข้ามทีมชาติติมอร์เป็นอันขาดนั่นเองนะครับอ่ะขณะที่ทีมชาติไทยเนี่ยบรรยากาศในการซ้อมเนี่ยก็ต้องบอกว่าอาจจะเหงาๆหน่อยเงียบๆหน่อยนะมันมีไม่กี่คนเท่านั้นเองนะสิบสี่คนนะหายไปเยอะมากๆนะครับแต่ว่าทั้งผู้รักษาประตูนักเตะเนี่ยก็ลงสนามฝึกซ้อมเมื่อกี้สามแล้วใช่ไหมถ้าดูตรงนี้อีกก็น่าจะมาสิบเอ็ดคนนะลองนับดูนะครับว่าไม่เกินนั้นเนี่ยหกและเก้า สิบ สิบเอ็ดจริงๆด้วยสิบเอ็ดคนนะครับผู้เล่นแล้วก็ประตูสามนะครับที่เหลือก็ไปรับใช้สโมสรแต่เดี๋ยวน่าจะเข้าแคมป์แล้วแหละนะครับเพิ่มเติมวันนี้นะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยเตะเสร็จเมื่อวานก็อาจจะเข้ามาพักผ่อนยืดเส้นยืดสายเงี้ยโค้ชวังเขาขอไว้แล้วนะส่วนโปรแกรมการแข่งขันเนี่ยมันสิบเอ็ดนะมันอีกหลายวันนะเออมันมันน่าจะไม่มีปัญหาใดๆอยู่แล้วสำหรับช้างศึกทีมชาติไทยของเราอะนะครับในการลงสนามเผลอๆมันเข้ารอบไปแล้วไงมันแบบคือในภาคทฤษฎีกับปฏิบัตินี่โอ้โหต้องบอกว่าปฏิบัติก็เข้าทฤษฎีก็รอแป๊บหนึ่งนะเออ อ่ะเนี่ยครับก็เป็นบรรยากาศในการซ้อมนะที่สนามตรงสนามไทยเบฟนะครับอยู่ตรงประมาณเหม่งจ่ายเนี่ยใครผ่านไปผ่านมาเผื่อแวะเห็นนี่ อาจจะสังเกตเห็นได้นะทีมชาติไทยซ้อมกันอยู่นั่นเองนะครับ ขณะที่การแข่งขันอื่นๆในซีเกมเนี่ยช่วงนี้เนี่ยก็จะมีกีฬาเนี่ยยังไม่แบบจัดเต็มนะเพราะว่าถ้าจัดเต็มจริงๆเนี่ยทุกคนก็ต้องรอหลังวันเปิดตัวหรือว่าเปิดพิธีเปิดนะครับหลังวันที่เก้านะแต่ว่าจะพาไปดูเบสบอลหน่อยว่าโอกาสที่หลายๆคนจะได้ดูเบสบอลทีมชาติไทยเนี่ยไม่ไม่เยอะนะเออแล้วก็มีนักกีฬาหลายๆท่านนี่โอ้โหต้องบอกว่าโปรไฟล์นี่สุดยอดนะบางท่านเนี่ยเมื่อกี้เมื่อสักครู่เนี่ยเขาบอกว่าเป็นถึงดาราฮอลลีวูดกันเลยทีเดียวนะเอออ่ะแต่ว่าเนี่ยเป็นภาพบรรยากาศใครไม่เคยดูเบสบอลเนี่ยแนะนำเลยว่าเฮ้ยสนุกนะนะครับสนุกนะลองไปชมกันดูว่ามันได้ feel นะจังหวะที่เอ่อเคลี้ยงมาแล้วจังหวะตีไปเนี่ยใครยังไม่เคยดูก็ลองไปดูแล้วกันว่ามันมันขนาดไหนเนี่ยนะครับการแข่งขันเบสบอลชายในซีเกมครั้งที่สามสิบสามที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถหกสิบพรรษาอำเภอธัญบุรีนะครับก็คือรังสิตของหกอะอะนะอ่ะก็ต้องบอกว่าไปดูกันได้นี่แมตช์สองแล้วแมตช์แรกเรานี่โอ้โหชนะเอ่อน็อกอะเวียดนามไปขาดลอย สิบหกต่อศูนย์ เหงียนกำละกำลาบเหรียญเหงียนเลยอะนะส่วนการที่จะเล่นในเกมนี้เนี่ยสปป.ลาวที่เจอกับเราเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้เขาแพ้สิงคโปร์มาหนึ่งต่อสิบสามเลยนะก็ไทยนี่ค่อนข้างเก่งนะจริงๆมันมีสนามซ้อมเยอะอยู่นะเบสบอลเนี่ยถ้าใครชอบลองไปดูแถวพระรามเก้าก็มีด้วยสนามแบบลองซ้อมนะครับหรือว่าดองกี้ก็มีนะเออเนี่ยจังหวะเคลี้ยงมาแบบเนี้ยคือเอาดีๆนะถ้าเคลี้ยงไม่ดีนี่โดนคนตีได้นะเออเนี่ยจังหวะตีออกมายังไม่สวยยังไม่สวยเนี่ยลองดูครับในแต่ละจังหวะเอ่อทีมชาติไทยเล่นเป็นแบบไหนอย่างไรบ้างก็ต้องศึกษาหน่อยนะก่อนไปดูก็ต้องลองดูทาง YouTube หน่อยว่าเฮ้ยมันมันตียังไงมันไอเคลี้ยง pitcher มันเป็นยังไงนะครับอ่ะเนี่ยครับแต่ต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ยเบสบอลชายไทยก็เก่งอยู่เหมือนเดิมฮะหลังจากเล่นไปเจ็ด inning ทำแต้มนำสปป.ลาว สิบสองต่อหนึ่ง ซึ่งห่างเกินสิบคะแนนทำให้ชนะน็อกครับนะฮะพอห่างเกินสิบคะแนนเนี่ยน็อกเลยนะครับไปใน inning ที่เจ็ดและเป็นการชนะน็อกคู่แข่งสองนัดติดต่อกันทำให้เบสบอลชายทีมชาติไทยเนี่ยนะฮะก็เก็บชัยชนะสองนัดรวด ดูสิแต่ละคนก็ไม่ได้มีสีหน้าสีตาที่เครียดอะไรนะลาวเควียงมาก็หวดอุ้ยไปไหนไม่รู้ไปด้านหลังแล้วเมื่อกี้นะครับเนี่ยก็เพื่อนๆเบสบอลก็จะต้องลุ้นอยู่ข้างๆนะ อ่าแต่ถ้าใครแฟนเบสบอลเนี่ยลองไปดูโอตานิดิแม่งโคตรเก่งเลยนะทำได้ทุกอย่างเคลี้ยงตีเล่นได้หมดนะฮะ เก่งจัดนะก็ถือว่าเป็น best of the world เลยมั้งเนี่ยนะครับอ่ะแต่ว่าอันนี้ก็ดูทีมชาติไทยนะครับซึ่งต้องบอกว่าเราชนะสองนัดแล้วเนี่ยทางนายกสมาคมกีฬาเบสบอลแห่งประเทศไทยบอกว่าภาพรวมยังพอใจกับการเล่นของทีมพรุ่งนี้เราจะเจอกับทีมชาติอินโดนีเซียนะครับก็คือวันที่เจ็ดนี่แหละนะน่าจะเหนื่อยหน่อยแต่ยังมั่นใจว่าเอาชนะได้สามเกมติดนะนะครับฝากแฟนๆก็เข้ามาเชียร์กันแล้วกันบ่ายสองนะที่รังสิตคลองหกซึ่งซีเกมครั้งนี้เนี่ยนะครับก็จะมีเจ็ดชาติร่วมชิงชัยในการแข่งขันเบสบอลเล่นแบบพบกันหมดนะครับโดยทีมอันดับหนึ่ง สองจะผ่านเข้าสู่รอบชิงเหรียญทองแล้วก็สาม สี่ก็จะชิงเหรียญทองแดงกันมาเล่นกันอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็มาวัดกันดูว่าอ่ะใครจะเป็นผู้ชนะและคว้าแชมป์ไปครองในครั้งนี้นั่นเองนะครับ ส่วนการแข่งขันโปโลนะครับหรือว่าขี่ม้าโปโลเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวมาดูฟอร์มคุณต๊อบอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภานะครับเจ้าของเลสเตอร์ครับเหมาสามประตูครับเดี๋ยวดูครับคนไหนเป็นคนไหนต้องดูกันเอาเองนะแต่ของไทยสีน้ำเงินนะครับโอ้ต้องบอกว่าขี่ม้าโปโลเนี่ย ต้องมีตังนะบอกเลยครับค่าม้าค่าอะไรอีกโอ้โหดูดิควบกันมาแบบสุดยอดอะไม่ง่ายนะคือขี่ม้าแล้วต้องตีให้โดนด้วยนะครับเดี๋ยวดูว่าโอ้ย ไปไหนครับไม่โดนครับเฮ้ยมันดีเหมือนกันนะครับแล้วดูครับเรียบร้อย เรียบร้อยครับคุณต๊อบไอวัฒน์ศรีวัฒนประภาครับเหมาสามประตูพาไทยเอาชนะฟิลิปปินส์ไปสี่ต่อ สองจุดห้า เข้ารอบรองแล้วนะเออดูดิ โอ้โหจังหวะที่ตีกลัวจะไปฟาดหมานี่สินะครับไม่รู้ว่าเขามีการเล็งนี่ยังได้อยู่ โอ้โหแต่ต้องซิกแซกซิกแซกอยู่นะไม่ง่ายนะ เออแต่มันเป็นกีฬาของแบบ แหมดูแล้วออกทรงแบบ พรีเมียมนิดนึงนะเออนะครับดูครับไปครับโอ้ยวืดครับ มายังได้ไหมนี่ต้องรอก่อนโอ้โหหวดมาตรงนี้ จุดโทษหรือเปล่าครับโอ้ยเตะตีเปิด มาเรียบร้อยโอ้โหยิงไกลโคตรสวยเลยครับเมื่อกี้ฮะยิงไกลแล้วยังไงครับได้ไหมเรียบร้อย โอ้โหดูครับดูขี่ม้าโปโลก็มันดีเหมือนกันนะเออกติกาเนี่ยคือแข่งขันเนี่ยจะเอาสี่ทีมเข้าสู่รอบรองชนะเลิศโดยอันดับหนึ่งจะพบกับอันดับสี่แล้วก็อันดับสองเนี่ยพบกับอันดับสามนะครับแต่ว่าเนี่ยแหละครับใครตีวืดเราก็เฮครับแต่ส่วนใครตีเข้าเราเฮกว่านะอ่ะประมาณนี้นะครับถ้าหากว่าชื่นชอบยังไงก็ติดตามกันได้โดยการกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองครับ
ใครอยากได้ทาวน์โฮมสามชั้นดูทางนี้เลยนะครับ พื้นที่จุใจทำเลทองติดเรียบทางด่วนนะครับ ใกล้ห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอแลนด์คริสตัลพาร์คและที่สำคัญเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ไปแป๊บเดียวถึงครับ และต้องบอกเลยนะครับว่าตกแต่งพร้อมอยู่นะครับ สามารถถือกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลย และที่สำคัญโซลาร์เซลล์ติดมาให้เรียบร้อยแล้วประหยัดค่าไฟของคุณไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในทุกเดือน โดยไม่ต้องติดเองแบบนี้ อย่ารอช้ารีบซื้อกันได้เลยครับ